เชิญมา น้องก็เชิญมาว่าเขาใช้แล้วดี เขาใช้มาหลายขวดแล้วนะครับ ก็ยกใจอยู่แต่สวนก็ไม่บอกใคร หลายขวดแล้ว ถึงวันนี้ก็ว่าเดี๋ยวก็เชิญบริษัทมาที่มาคุยให้เราฟัง ใช้แล้วเป็นมันผือบางหลายก็ฟังที
ครับ นั่นก็ยางก็ออกดีครับ ถึงกับนั่นแหละ เปอร์เซ็นต์น้ำยางนี่ก็เพิ่ม เปลือกนิ่ม เดี๋ยวแผลบาดๆ ก็เติมขึ้นมาดี
นี่น้องก็ใช้มาแล้ว ใช้มากี่ขวดแล้วทั้งหมดอ่ะ
ประมาณหกขวดเลยครับ
หกขวดแล้ว เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
6 เดือนแล้ว ได้เบี้ยเพิ่มเรื่อยนะ
ครับ
เรื่อย เปอร์เซ็นต์เพิ่มไหมที่เราใช้ไป
เพิ่มครับ เพิ่ม
เปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มนะ แผลที่บาดก็ออกดีเลยดี เราทาตรงไหนที่เราทา บริเวณที่ทา
เดี๋ยวเนื้อนะ ไอ้แผลกรีดประมาณ 3 นิ้ว
โอเค เนื้อเรากรีด 3 นิ้วมือ แต่ก็หยุดปกติ
ครับ
กรีดกี่วันหยุดที
สองครับ ส่วนมาก
โอเค 2 วันนะ ไม่พอเป็น 3 วันนะ ได้ 5 วันยิ่งดีนะครับ มันจะได้เบี้ยเพิ่มกันไปเลย โอเคนะครับ นี่น้องก็ใช้แล้วประทับใจนะ เลยติดต่อมา สำหรับยางตายนึ่ง ยางตายนึ่งมีสองประเภท ยางตายนึ่งมีสองประเภท ประเภทแรก ตายนึ่งจะพันธุกรรม รักษาไม่หาย โค่นอย่างเดียว พันธุกรรมที่ว่าคือต้นใหญ่ ใบดก กิ่งมาก ใบเขียวนะครับ เปลือกหนา เปลือกแตก เวลาเรากรีดเนื้อไม้ยางออกเป็นสีชมพู
ก็ปีอันมีแต่ว่าปีก็
ครับ ถึงถ้าว่าเราจะกรีด เราก็ฉีกเหงือกอย่างเดียว กรีดขึ้นบนออก ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ออก ไอ้นั่นคือตายนึ่งบอกเพราะพันธุกรรม แต่ตายนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือตายนึ่งจากการจัดการ การจัดการที่ว่าคือ เราไม่ใส่ปุ๋ย เรากรีดบาด ฝนตกเรากรีด เรากรีดมาก เราปลูกแน่น เรากรีดก่อนกำหนด ไอ้พวกนี้ตายนึ่งบอกเพราะการจัดการมันช่วยได้ครับ เอาไปทา ต้นมันนั่นเราทา 10 วันที 10 วันที 10 วันที มันจะค่อยฟื้นมา ฟื้นมา ฟื้นมา เราบ่ได้นะ ไอ้ตัวที่ว่าน้ำยางออกหัวออกท้าย มันจะค่อยฟื้นมา ฟื้นมา ฟื้นมาครับ แต่ว่าเราใจเย็นๆ เราทาประมาณสักสามสี่ครั้งก็ฟื้นก็เป็นปกติเลยครับ นะ อันนั้นคือตายนึ่งจากการจัดการของเรา ปุ๋ยไม่ใส่ กรีดมาก กรีดบาด ต้นเปียกกรีด ปลูกแน่น ต้นเล็กกรีดอะไรพวกเนี้ยนะ นั้นมันจะช่วยได้ แต่ว่าจะพันธุกรรมช่วยไม่ได้